สวัสดีค่ะ ช่องตาต้าหาทำนะคะ วันนี้เราจะมาทำซุปครีมเห็ดกันนะคะ เรามาดูวัตถุดิบและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่เนยลงไปค่ะ แล้วก็ผัดผัดเขาให้เขาละลายนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่หอมใหญ่ลงไปค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ จนมีกลิ่นหอม เมื่อผัดมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่เห็ดแชมปิญองลงไปค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ เมื่อผัดได้ที่แล้วเติมน้ำสะอาดลงไปค่ะ แล้วก็ตั้งไว้จนน้ำเดือดเลยนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เทใส่วิปครีมลงไปค่ะ จากนั้นคนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็พักไว้ให้เขาเดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอเดือดแล้วนะคะ ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ รอเขาเดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นเรามาละลายแป้งข้าวโพดกันค่ะ เมื่อละลายดีแล้วนำมาเทใส่ในหม้อซุปกันนะคะ แล้วก็คนน้ำซุปนะคะ จนกว่าเขาจะข้นตามความต้องการเลยค่ะ คนจนข้นดีแล้วนะคะ ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เราก็จะได้ซุปครีมเห็ดข้นๆ หน้าตาน่าทานแบบนี้เลยนะคะ จะบอกว่ารสชาติอร่อย เหมือนร้านดังเลยนะคะ ลองนำสูตรนี้ไปทำทานกันดูนะคะ รับรองความอร่อยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ